ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็สิเป็นบริเวณทางเข้าวัดเนาะค่ะที่เฮาสิไปไหว้ องค์พระประธานแล้วก็ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะขอโชคลาภกับปู่เวสสุวรรณเดี๋ยวย่างไปข้างในกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทุกครั้งที่เจี๊ยบถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าลง YouTube เจี๊ยบสิไปทำบุญสถานที่แห่งใดก็สร้างเจี๊ยบคิดว่าพี่น้องทุกๆคนที่มาเห็นคลิป ก็คือพี่น้องที่ มีบุญสัมพันธ์กันเนาะค่ะ ทุกยอดวิวที่พี่น้อง เบิ่งก็ถือว่าเป็นเงินเดือนของเจี๊ยบเนาะค่ะเจี๊ยบก็สินำไปทำบุญแล้วก็ ไปสร้างฐานบารมีกับสถานที่ต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง ปากทางเข้าซ้ายมือก็สิเป็น องค์ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะก่อนอื่นเฮาสิไปไหว้พระประธานแล้วก็ ไปไหว้ปู่องค์ดำก่อนเนาะค่ะปู่องค์ดำก็สิประดิษฐ์ อยู่ บ่แม่นปู่องค์ดำเนาะค่ะขออภัยหลวงพ่อดำเนาะค่ะก็สิประดิษฐานอยู่ จุดแรกก็คือ ตรงศาลาแล้วก็ข้างบนวิหารพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะเนาะ ซ้ายมือก็สิเป็นองค์ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตเข้าไปข้างในไปขออนุญาต ถ่ายคลิปหรือบอกกล่าวอีหยังก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเฮาขออนุญาตทางวัดเนาะค่ะถ่ายคลิปวิดีโอแล้วเดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง ขึ้นไปสักการะ หลวงพ่อดำเนาะค่ะที่ประดิษฐานอยู่วิหารพระเจ้าห้าพระองค์อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปวิหารเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ เพราะว่ามีธุระสิไปทางอื่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลย ผ่านระยองก็เลยแวะเวียนมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิหารพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นรูปเต่าเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพา วนไปทางขึ้นวิหารเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่มีโอกาส มาเส้นระยองนะคะก็สามารถแวะมาทำบุญ กับทางวัดได้เนาะค่ะเนาะ ทางขวามือก็สิเป็นแม่นางกวักเนาะค่ะสามารถขอ โชคลาภได้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักเสี่ยงโชคหรือว่ามักอีหยังเกี่ยวกับตัวเลขเหมือนกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ อย่าลืม 769 369 569 เนาะค่ะเนาะ ไปกลับเอารัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาสรุปหวยให้วันที่ 1 เนาะค่ะ สิจุดธูปอยู่วัดเขาชมพู ขอบารมีปู่องค์ดำนาคราชให้อีก งวดที่แล้วแตกสามโตเนาะค่ะ ปู่องค์ดำให้อยู่วัดเขาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอวันที่ 1 เนาะค่ะ ประมาณ 10 โมง 11 โมงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาลงเป็นคลิปวิดีโอให้ ตรงนี้ก็แม่นางกวักเนาะค่ะ สามารถลอดท้องหมูได้เนาะค่ะ หมูหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ผู้ใดที่ติดๆขัดๆ ก็ลองมาขอโชคลาภแม่ท่านได้เนาะค่ะเนาะ สาธุ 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 บรรยากาศทางวัดกะสิร่มรื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิหารพระเจ้าห้าพระองค์ทางวัดเพิ่นได้เฮ็ดงามแฮงพี่น้อง เป็นรูปพญาเต่าเนาะ ถ้าภาษาทางอีสานบ้านเจี๊ยบเนาะ แล้วก็มีรูปพญานาคหลายๆ รูปปั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นประดิษฐานไว้เนาะค่ะเนาะ บันไดทางขึ้นก็สิเป็นรูปพญานาคราชเนาะค่ะเนาะ มีความสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางขึ้นไปไหว้หลวงพ่อดำเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างที่เป็นศาลาน้อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิประดิษฐานองค์ปู่นาคราช แม่ย่านาคราชเนาะค่ะ องค์ปู่ศรีสุทโธนาคราชเนาะค่ะ ที่ประดิษฐ์อยู่หั้นเนาะค่ะ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมา เดี๋ยวขาลงมาจากไหว้หลวงพ่อดำแล้ว เจี๊ยบสิพาพี่พาน้องมาขอโชคลาภอีกที เพื่อว่าตัวเลขมันตรงกันกับวัดอื่นๆ สถานที่อื่นๆ ที่เจี๊ยบไปขอหวยเนาะค่ะ ถ้าเลขตรงกัน เปอร์เซ็นต์ที่จะมาก็ประมาณ 60-70% เนาะค่ะ หวยรัฐบาล เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าตัวเลขใดมันสิตรงกับที่เจี๊ยบไปขอมาตามสถานที่ต่างๆ เนาะค่ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปกันเลยค่ะ บนวิหารพระเจ้าห้าพระองค์ ตรงยอดกะสิประดิษฐ์หลวงพ่อดำเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องผู้ใดลอง ขออภัยเด้อค่ะ อยากให้พี่น้องผู้ใดที่ชีวิตติดๆ ขัดๆ ลองมาขอเพิ่งบารมีหลวงพ่อดำอยู่วัดบึงตาตา ประดิษฐ์อยู่วิหารพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ทางขึ้นวิหารเนาะพี่น้อง ก่อนเฮาสิขึ้นไปยังวิหาร ก่อนอื่นเฮากะ อันนี้เคล็ดลับของเจี๊ยบเนาะค่ะเนาะ เฮากะตั้งนะโมสามจบ แล้วกะลองอธิษฐานจิต แล้วกะเอามือ ลูบไปยัง พญานาคราชทางขึ้นวิหารเนาะค่ะก็สิมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเนาะค่ะเอามือจับตรง ช่วงลำตัวองค์เจ้าปู่นาคราชลูบไปแล้วก็อธิษฐานไปได้เนาะค่ะ หรือว่าเราสามารถก้มศีรษะ อธิษฐานจิตก่อนขึ้นไปวิหารพระเจ้าห้าพระองค์ได้เนาะค่ะ ทุกโบสถ์ทุกวิหารมีปู่นาคราชก็ย่อมมีดวงจิตนาคราชประดิษฐานอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งค่ะ ทางใดขึ้นไปก็บ่ศักดิ์สิทธิ์ส่ำทางไปวิหาร ขึ้นวิหาร ขึ้นโบสถ์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เจี๊ยบอาจสิเว้าติดเว้าขัดก็ขออภัยพี่น้องเนาะค่ะเนาะ จงเชื่อว่าผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็สิได้จั่งซั้นเนาะพี่น้องบ่ว่าคนเฮาสิเฮ็ดกรรมดี หรือกรรมชั่วก็สิได้จั่งซั้นขึ้นอยู่ว่าเฮาสิเลือกเฮ็ดกรรมดี หรือกรรมชั่วเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็สิครึ้มแหน่เนาะค่ะมื้อนี้เจี๊ยบมา ตรงนี้ก็สิเป็นพระมหาเจดีย์เนาะค่ะ ทางวัดกำลังสร้างอยู่เนาะพี่น้อง ผู้ใดลูกหลานสายนาคราชสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ สามารถมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้เนาะค่ะสร้างพระมหาเจดีย์บุญอันยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องมากัน ทำบุญกันเนาะพี่น้องตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขอไปไหว้หลวงพ่อดำข้างในกันเดี๋ยวเจี๊ยบจะ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างในกันเนาะค่ะพี่น้องอธิษฐานจิตพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็เข้ามาฮอดข้างในวิหารพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบสิมาขอพร หลวงพ่อดำขอโชคลาภเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะค่ะเนาะเบิ่งว่าตัวเลขสิตรงกับตัวเลขที่เจี๊ยบคำนวณไว้บ่แล้วก็ตรงกับสถานที่ต่างๆที่เจี๊ยบไปขอตัวเลขนำโชคนำลาภบ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ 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 แล้วเฮามาหยิบไหเนาะพี่น้อง ทางวัดเพิ่นก็มีตัวเลขไว้ให้เนาะค่ะเนาะ เลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะ เพิ่นก็มีไหไว้ให้หยิบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบสิหยิบเผื่อ ผู้ใดมักเลขหยังเย็นนี่ก็ลองไปซื้อหาซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ สนับสนุนหวยรัฐบาล สาธุ สาธุ เลขตรงกับที่เจี๊ยบไปขอมา แล้วก็ตรงกับที่เจี๊ยบคำนวณเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เจี๊ยบสิบ่บอกว่าเลขหยังเนาะค่ะ เบิ่งเอาเองเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เห็นตัวเลขมีโชคลาภนำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ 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 ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง หลังจากขอโชคลาภจากหลวงพ่อดำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งบริเวณรอบๆวิหารกันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆภายในวิหารพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะ บรรยากาศข้างในสิร่มรื่นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่อยากมาลองนั่งสมาธิกรรมฐานก็สามารถมาได้เนาะค่ะ แต่แนะนำให้มาวันปกติเนาะค่ะ สิบ่ค่อยมีผู้คนมาเท่าใดเนาะค่ะ ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนก็สิหลายแหน่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งรอบๆวัดแล้วก็ไปไหว้ปู่ศรีสุทโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาข้างล่างกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บรรยากาศตรงประตูทางออกเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นทางลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาสิออกจากวิหาร เฮาก็สามารถอธิษฐานจิตเนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่อยู่ดีมีแฮง ปวดตามตนตามโต หรือว่าอิหยังต่างๆ เนาะค่ะ ที่เกาะกายสังขาร ก็ขอให้สิ่งบ่ดีบ่ดีหลุดออกไปได้เนาะค่ะ ก่อนเฮาสิก้าวเท้าออกจากวิหารเนาะค่ะ สามารถขอพรได้เช่นกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอเว้าอีกรอบเนาะค่ะ ขอเชิญชวนเลยเนาะค่ะ ผู้ใดอยากมาสร้างพระมหาเจดีย์กับทางวัดก็สามารถมาได้เนาะค่ะ ตอนนี้ยังขาดปัจจัยแล้วก็หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะ บุญยิ่งใหญ่เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีโชคลาภกับเจี๊ยบก็สามารถมาทำบุญร่วมกันได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจี๊ยบสิลงคลิปบอกบุญอีกทีเนาะค่ะ มื้อใดเจี๊ยบสิเข้ามาอีกทีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ 5 บาท 10 บาทก็ถือว่าทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดตามกำลังเฮา เฮ็ดบุญอย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ จั่งสิได้บุญเนาะพี่น้อง อันนั้นก็ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นโบสถ์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นประตูทางลงไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะขออนุญาตย่างลงไปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าก็อาจสิเสียงดังเนาะค่ะ ข้างล่างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงศาลปู่ศรีสุโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นศาลาเป็นศาลของปู่ศรีสุโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมา ที่ทางวัดเพิ่นได้นำมาประดิษฐานไว้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอเชิญชวนเลยค่ะ หลังจากที่เฮาไหว้หลวงพ่อดำแล้วก็มาขอโชคขอลาภข้างล่างจากปู่นาคราช แม่ย่านาคราชได้เนาะค่ะเนาะ เลขศาลาก็สิเป็น 42 แล้วก็ 16 เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นแปะไว้หน้าศาลาเนาะค่ะเนาะ เอ้ย ขออภัยค่ะ หน้าศาลเนาะค่ะเนาะ หน้าศาลา หน้าศาลน่ะค่ะพี่น้อง ข้างหลังก็สิเป็นพระนอนเนาะค่ะ สามารถมาขอพรได้เช่นกันค่ะพี่น้อง ตอนเจี๊ยบมาก็สิมีปลาเนาะค่ะ ตรงบ่อปลาเพิ่นก็สิเลี้ยงปลาไว้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะค่ะ ก็สิเป็นพวกปลานิลเนาะค่ะ ที่เพิ่นเลี้ยงไว้อยู่ในบ่อเนาะค่ะ ข้างหลังเพิ่นก็สิสร้างเป็นถ้ำปู่ฤาษีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจี๊ยบสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ทางวัดเนาะค่ะเนาะ เจี๊ยบก็เป็นคนติดนิสัยเว้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่น้องก็อาจสิรำคาญแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยแหน่เนาะ นี่ก็บริเวณรอบๆ วัดค่ะ อันนี้ก็หน้าวิหารพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะ เป็นรูปพญาเต่าเนาะ ภาษาบ้านเจี๊ยบก็เอิ้นแต่พญาเต่าล่ะ จั่งซี้ ตรงข้างหน้าก็สิเป็นโบสถ์เนาะค่ะ ก็สิเป็นเรือ แล้วก็มีพญานาคล้อมๆ ใต้ท้องเรือเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้พระมหาเจดีย์ทางวัดก็ยังสร้างบ่ทันเสร็จเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเนาะค่ะ รอบๆ จงเชื่อในบุญบารมีแล้วก็ความดีเนาะพี่น้อง เจี๊ยบมักเว้าเสมอว่าผู้ใดเฮ็ดกรรมใดก็ได้กรรมนั้นเนาะค่ะ ผู้ใดเฮ็ดกรรมดีก็ได้กรรมดี ผู้ใดเฮ็ดกรรมชั่วก็ได้กรรมชั่วเนาะค่ะ ข้างในเพิ่นก็สิประดิษฐ์พระพุทธรูปไว้เนาะค่ะเนาะ รอบๆ วิหารพระเจ้าห้าพระองค์ก็สิมีระฆังไว้เนาะค่ะพี่น้อง สามารถตีขอพรได้เนาะค่ะเนาะ ข้างในข้างล่างฐานพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะ ก็สิเป็นรูปนักกษัตริย์เนาะค่ะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเจี๊ยบจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกทีเนาะค่ะ หวยก็เป็นเพียงตัวเลขเนาะค่ะ ถ้าเฮามีบุญพอหรือว่าเฮามีบุญพอทำบุญไว้มากๆ เจี๊ยบเชื่อว่าเฮาซื้อตัวใดมันก็ออก เพราะว่าเงินจากเฮาถืกหวยก็เหมือนเงินที่องค์เทพเทวาเทวดาเพิ่นประทานให้เนาะค่ะ ไปทำบุญสร้างฐานบารมีเยอะๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดถืกเลข ความหมายว่าทำเยอะๆ บ่แม่นว่าทำจนเงินเบิดนะพี่น้อง ทำตามกำลัง ทำทีละนิด แต่ว่าทำบ่อยๆ เนาะพี่น้อง มันก็สิติดเป็นนิสัยของเฮาเนาะค่ะ เฮ็ดหยังก็ซ่าง ถ้าเฮาเฮ็ดบ่อยๆ ก็ติดนิสัยเนาะค่ะ เหมือนเฮาทำกรรมดี ถ้าเฮาตระหนักถึงกรรมดี เฮ็ดกรรมดีประจำ เฮาก็สิสร้างแต่กรรมดีเนาะค่ะ เฮาก็สิบ่ไปเฮ็ดกรรมชั่วเนาะค่ะ ผิดถูกดีชั่ว เจี๊ยบเชื่อว่าทุกคนคิดได้ทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับว่าเฮาอะสิเฮ็ดกรรมใดแค่นั้นเนาะ ถ้าคนเป็นคนดีก็สิติดนิสัยเป็นคนดี ถ้าคนใดคิดแต่เรื่องชั่วๆ เขาก็สิไปแต่ทางนั้น เลือกเอาค่ะพี่น้อง เฮาสิสร้างบารมี หรือเฮาสิสร้างบาปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณรอบๆ วัด อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแค่นี้เนาะค่ะเนาะ